Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube m f o r d for You Channel 1 อยู่ตอนนี้นะคะ แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่ได้กดกระดิ่งนะคะ รบกวนเข้าไปกด Sub ให้แอมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีรีวิวนะคะ รถรุ่น Limited นะคะ เรียกได้ว่าสีแดงแรงฤทธิ์มากนะคะ ถ้าใครพลาดชมคลิปนี้เรียกได้ว่าจะเสียใจมากๆนะคะสำหรับ Limited นะคะ เรามีจำหน่ายทั้งเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ที่ให้มา 10 สปีดนะคะ พร้อมกับเครื่องยนต์ 180 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวพิเศษสุดๆ ในรุ่น Limited คันนี้นะคะ แอมแต่งให้ลูกค้าได้อย่างออฟโรดมากๆนะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆนะคะสำหรับชุดแต่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าชุดแต่งที่พิเศษพิเศษขึ้นมาแอมใส่อะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันด้านหน้าค่ะ สำหรับชุดแต่งค่ะเรียกได้ว่าตัว ชุดที่เด่นๆ ชัดๆ ที่ สูงแล้วก็ดูดีมากนะคะ เรา ทำการติดตั้งโดยช่างที่ชำนาญการนะคะ เกี่ยวกับระบบการติดตั้งของตัวชุดแต่งทั้งหมดนะคะ ชุดนี้เป็นชุด F150 Spider นะคะ เรียกได้ว่าชุดแต่งของเขานะคะ งานเรียบ งานเฉียบงานหรูดูดีมากนะคะ พร้อมกับตัวไฟ LED 3 ดวงนะคะ เป็นตัวสีขาวตัวนั้นเป็นไฟวิ่งกลางวันนะ แล้วก็ตัว F150 Spider ด้านหน้านะคะ จะเป็นตัวออกทรงเหลี่ยมๆหน่อยนะคะ เรียกได้ว่าเข้ากับตัวชุดแต่งได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ รวมถึงตัวสกู๊ป ด้านบนนะคะ ตัวนี้เป็นทรงเรียบนะคะ เรียกได้ว่ามีทั้ง สี two-tone ให้นะคะ สีแดงตัดสีดำด้านกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้ มาพร้อมกับตัวชุด F Spider เหมือนกันนะคะ จะเป็นตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เรียกได้ว่ามา matching กันกับตัวชุดแต่ง F Spider 150 กันเลยทีเดียวนะคะ ตัวไฮไลท์สุดๆนะคะ ตัวแม็กยางแม็กยางตัวนี้ก็จะสังเกตเห็นว่า ลูกค้าเลือกนะคะ เข้ากับสีตัว รถเลยทีเดียวนะคะ เป็นสีแดงตัดสีดำเงา แล้วก็มีตัวคลิปสีเงินเงาให้ลูกค้าได้ ชมกันด้วยนะคะ แล้วก็ตัวแม็กยางตัวยางค่ะ Maxxis Bravo 700 นะคะซีรีส์ยาง 265 70 R16 นะคะ ชุดแต่งสีโครเมียมทั้งหมด ปกติของ Limited นะคะ จะคล้ายๆ XLT เลยนะคะ จะเป็นสีโครเมียม อันนี้เราใส่ดำด้านให้ลูกค้าทั้งหมดนะจ๊ะ ฟิล์มนะคะ เราใส่เป็นฟิล์มเซรามิกให้ราวหลังคานะคะ ราวหลังคาก็ยังเป็นดำล้วนเช่นกันสติกเกอร์ลายกราฟิกตัวนี้ลูกค้าก็เลือกได้เช่นเดิมนะคะ ว่าจะเอาลายไหนเนาะมีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 30 ลายนะคะ ลูกค้าสามารถดีไซน์ตัว สติกเกอร์ได้นะคะ roll bar เหล็กนะคะของ ที่มาใส่ให้เพิ่มนะคะ จะเป็นของฮาเกนนะคะ แล้วก็จะมีตะแกรงบรรทุกของที่อยู่บน roll bar ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟสองป้ายกระบะ ไฟสองท้ายกระบะให้ลูกค้าเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ ชุดแต่งทั้งหมดนะคะ แอมก็ยังบอกลูกค้าเหมือนเดิม นะคะ ว่าเราใส่ชุดแต่งให้ลูกค้าฟรีๆนะคะ ไม่มีชาร์จค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มทั้งสิ้น มา สำหรับตัวนี้นะคะเป็นโล ของ Outlander นะคะ ที่เป็นลายใหม่นะคะ แอมเพิ่งเคยติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ ยังคงเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดไว้ให้ลูกค้าเหมือนเดิม ยังมีไฟ อีกหนึ่งนะคะ ปากตัวแก้วตัวนี้ใส่ให้เพิ่มด้วยนะจ๊ะ ไฟส่องป้ายกระบะเหมือนเดิมค่ะสติกเกอร์ด้านหลังนะคะ เป็นลายของแรปเตอร์รวมถึงตัวดาบหลังด้วยนะคะเบ้ากันรอยรองมือเปิด Max Liner คู่ตัวโรงงานอ่ะ เดี๋ยวดูไปรอบๆรถอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับชุดแต่งทั้งหมดนะ ลูกค้าเลือกได้เองทั้งหมดนะคะว่า จะเอาชุดแต่งประมาณไหนดีไซน์แบบไหนสติกเกอร์ จะเอาประมาณไหนนะคะสำหรับภายในอันนี้เป็นเบาะหนังคู่ตัวโรงงานนะคะ เราไม่ได้ดัดแปลงอะไรให้ลูกค้าเพิ่มนะ เราใส่แค่กล้องบันทึกหน้ากล้องมองหลังให้ลูกค้าเพิ่มแค่นั้นเองนะคะ ชิ้นงานของเขาค่อนข้างจะโอเคมากนะคะสำหรับที่มาคู่ตัวโรงงานคันนี้ นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ Limited นะคะ ทักเข้ามาหาแอมได้เลย 064-296-4964 นะคะเดี๋ยวไปเจอกันด้านหน้า สำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ใกล้อยู่ไกลแล้ว คิดว่าจะไม่ได้โปรโมชั่นของทางเรานะคะ ไม่ต้องกังวลนะ เรามี โปรโมชั่นชุดแต่งให้ลูกค้าทั้งหมด เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะออกรถที่ไหนนะคะ แอมประจำอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ อยากได้ข้อเสนอ อยากได้โปร หรือว่าอยากได้ชุดแต่งที่สุดโหด สุดฮอต แล้วก็งานดีๆแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาหาแอมได้เลยนะ 064-296-4964 นะคะ ฝากกดติดตามช่องเช่นเดิมนะคะ แอม Ford for You Channel 1 เนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝาก Limited
Press this bell icon.
สีแดงคันนี้สดๆ คันนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ